สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Trickster Reskill วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำ skill พิเศษหรือว่า skill special เดี๋ยววันนี้จะมี skill อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ skill Anniversary หรือว่าครบรอบ Trickster นั่นเองก็จะมี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีนะครับใน Trickster Reskill แล้วก็จะมี skill เพิ่มค่า เอ ซี ด้วยนะครับ ส่วน skill Crazy Deal เนี่ย อันนี้เก้นเคยทำไกด์ไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกดดูลิงก์ใต้คำอธิบายใต้คลิปของเก้นเลย เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ วิธีหา skill ต่างๆเนี่ยก็จะเฉพาะของ Trickster Reskill ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นอาจจะไม่ได้หาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูใครที่เล่น Trickster Reskill ก็สามารถดูเป็นไกด์ได้เลย skill แรกนะครับ เราจะไปที่ Chorus Beat นะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ ให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับ Skill Room ให้เราคุยกับ Genius Cosma นะครับ จะเป็นน้องที่ขาย skill สำหรับสาย Sense นั่นเองนะครับ อันเนี้ยสายไหนก็ซื้อได้หมดเลยนะครับ skill นี้ก็คือ skill Sense Eye นะครับ ที เอ็ม Level หกสิบ ราคาจะอยู่ที่ สอง ล้านนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้เลย อันนี้เฉพาะเซิร์ฟ Trickster Reskill นะครับ เราก็กด C ที่คีย์บอร์ดนะครับ เพื่อทำการเรียนเลย เอ๊ะ ทำไมเรียนไม่ได้วะ โอเคครับ กดได้แล้ว เมื่อกี้คือเก้นลืมกดยกเลิก เอ็น พี ซี นะครับ เอ ช่อง skill เหมือนจะอยู่ที่ของคลาสหนึ่งหรือเปล่า ไม่ขึ้นด้วยนะครับ อืม แต่ว่ามันจะอยู่ในช่อง all นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นเล่นสายพาวหรือว่าสิงโตเนี่ย skill นี้ก็ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเพิ่มค่า เอ ซี ด้วยนะ อ่ะ หนักกว่าก็คือตอนนี้กดไม่ได้ อ๋อ เราอยู่ในเมืองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองไปข้างนอกนะครับ ว่ากด skill ได้ไหม นี่นะครับ กดได้มันก็จะมีออร่าสีแดงบนหัวอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเพิ่มค่า เอ ซี ของเรานะครับ มันยังอัพได้แค่เลเวลหนึ่งนะครับ สำหรับ skill นี้ แต่ว่าทำไมเก้นหาไม่เจออะ โอเคนะครับ เอาเป็นว่ามันอัพไปแค่เลเวลหนึ่งนะครับ ตอนเนี้ยก็รอทางทีมงานเขาอัปเดตละกันนะครับ skill ต่อมานะครับ ก็คือ สาม ปี Anniversary ของ Trickster นะครับ เป็น skill พุ skill นี้เลยนะครับ ก็จะได้จากการจบ Key Quest ของเมืองซากโบราณหรือว่าคาบาร่านั่นเอง quest สุดท้ายของ Key Quest เมืองนี้นะครับ ก็คือคุยกับ Keeper Julio นะครับ เดี๋ยวเก้นจะแปะเป็นรูปไว้ให้ ส่วนไกด์ของการทำ Key Quest ของเมืองซากโบราณนะครับ เก้นเคยทำไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆไปกดดูได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำ Key Quest ของคาบาร่านะครับ ต่อมานะครับคือ skill พลุหมายเลขสองนะครับ หรือว่าเอ่อสองปี Anniversary ของ Trickster นะครับ ก็คือการจบ Key Quest ของวังนางเงือกนะครับ เก้นเคยทำไกด์ของ Key Quest เมืองวังนางเงือกไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำก็สามารถดูคลิปของเก้นเพื่อช่วยกับเพื่อนๆได้เลยเผื่อติด quest ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำ Key Quest กันเลย เก้นดอง quest ไว้พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาส่งพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ไปหา mermaid ที่ชั้นที่สี่นะครับ map ที่สี่ นี่นะครับ เอ็น พี ซี Mermaid ตรงนี้เลย เราก็มาคุยเขาจะให้เรานะครับไปหาดาบธัญญาซอสนะครับ เราก็ไปตี drop กันก่อนเลย ธัญญาเนี่ยจะอยู่ใน dungeon ของ mermaid ชั้นที่สองนะครับ นี่นะครับ เกนก็ตี drop มาแล้วนะครับ drop การ์ดมาด้วยนะ นี่นะครับธัญญาซอส แล้วกลับไปคุยกับ mermaid อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เรามีดาบแล้วเนี่ย เราก็จะคุยกับเขาได้แล้วนะครับ แล้วเขาจะให้เราส่งเป็น Adventure Book แล้วก็ธัญญาซอสนะครับ Adventure Book เนี่ยเราก็จะได้มาเรื่อยๆเลย หลังจากที่เราผ่าน Key Quest ของแต่ละเมืองมานะครับ โอเค แล้วเราก็ส่ง quest ได้เลย ก็จะเป็นการจบ Key Quest ของเอ่อวังนางเงือกแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เป็น Anniversary สองปีของ Trickster แล้วนะครับ กดเรียนไปเลย นี่นะครับ มันก็จะเป็นการยิงพลุขึ้นฟ้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวเก้นดู stat นะครับ ว่า skill นี้มี stat อะไรเพิ่มหรือเปล่า ก็ไม่มีนะครับ จุดแบบเล่นๆได้เฉยๆนะ skill ต่อมาคือ skill หนึ่งปี Anniversary ครบรอบหนึ่งปี Trickster นะครับ ให้เรามาคุยกับฟิลิก เขาจะอยู่ที่ Rose Garden Field ที่สามนะครับ อันนี้เป็น quest ที เอ็ม ง่ายหน่อยนะครับ คือทำครบห้ารอบเนี่ย เพื่อนๆก็ได้รับ skill ไปเลยนะครับ เขาจะให้เราขุดหาดอกไม้สีเงินนะครับ อันนี้เลยสามารถขุดได้ที่ Rose Garden ทุก field เลยนะครับ เดี๋ยวเก้นจะขุดเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สักหนึ่งทีนี่นะครับ เพื่อนๆสามารถมาขุดกันได้เลยนะ ถ้าได้ครบห้าดอกแล้วนะครับ เราก็มาส่ง quest เลย ส่งไปเรื่อยๆนะครับ ห้ารอบ ครบ ห้า รอบแล้วนะครับ เราก็จะได้ skill หนึ่ง ปี Anniversary ของ Trickster นะครับ กดใช้ได้เลย ต้องพูดว่ากดเรียนสินะครับ โอเค อ่า นี่นะครับ สำหรับ skill ที่มีประโยชน์จริงๆนะครับ ก็จะมีเป็นเอ่อ Sense's Eye นะครับ ที่เพิ่มค่า เอ ซี แล้วก็ หนึ่ง ปี ครบรอบ หนึ่ง ปี Trickster นะครับ อันนี้จะได้ค่า แอล เค อันนี้จะได้ค่า เอ ซี นะครับ เพื่อนๆก็ทำแค่ สอง skill นี้ก็พอนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะสะสมแบบเก้นเนี่ย ก็สามารถทำทุก skill ได้เลย สำหรับเซิร์ฟ Trickster Reskill ก็จะมีประมาณ สี่ skill นะครับ ที่เป็น skill พิเศษตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเก้นจะกดให้ดูนะครับ ว่ามันเพิ่มมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ เอ ซี เก้นมัน หกสิบหก บวก ห้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกด Sense's Eye ดูนะครับ ก็เพิ่มเป็น หกสิบหก นะครับ น่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต่อไปคือ skill ครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ แอล เค ของเก้นอยู่ที่ หกสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับ พอจุดพลุปุ๊บก็เป็น หกสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็น skill พิเศษที่ดีนะครับ ถ้าใครมีเวลาหน่อยก็มาทำนะ ได้ใช้ประโยชน์แน่นอน ค่า แอล เค กับ เอ ซี เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ สำหรับเกม Trickster เป็นยังไงกันบ้างครับกับ skill special หรือว่า skill พิเศษภายในเกม ชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเก้นด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมี skill อะไรใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเก้นจะมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย